สวัสดีค่ะมนลี่ฟอร์ดฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสองนะคะเจอกับมนอีกแล้วรอบนี้แต่งหล่อแบบ สายดุสายดุนะคะคันนี้นะคะด้านข้างเดี๋ยวมนจะพาน้องไปส่งสี่ร้อยกิโลเมตรนะคะมาชมกันว่ารถคันนี้รุ่นอะไรไปชมก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแค่อันนี้แค่รอบคันนะคะรถรุ่นนี้นะคะเป็น Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะเทอร์โบ สี่คูณสอง มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเดี๋ยวมาชมทีละจุดนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างมาชมเลยค่ะมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้า request มาขอเป็นสีดำมนใส่เป็น FORD นะคะกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ วี หก นะคะตระกูล Raptor นั่นเองนะคะ FORD พร้อมไฟ mini light เป็นแบบ แอล อี ดี นะเข้ากับในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light C-Clamp นั่นเองนะคะด้านล่างนะคะคันนี้ชายกันชนปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้มนทำเป็นสีดำด้านให้นะคะซึ่งเข้ากับตัวรถลูกค้าเน้นสายดำมามนลีจัดให้ค่ะ มาด้านข้างกันบ้างนะคะ คิ้วล้อของเขามีตกแต่งให้จากโรงงานแล้วนะคะสามนิ้วเป็นดำด้านนะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะคะสีตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะคะหรือออกอมสีเทานั่นเองนะคะตัวซีรีส์เบอร์ยางนะคะสองห้าห้านะคะทับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะวิ่งนุ่มเงียบนะคะคันนี้เดินทางไกลนะคะประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นสีกาไฟที่ทางโรงงานตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะเบ้ารองมือจับนะคะเป็นสีดำนะคะราวหลังคานะคะคันนี้แรปให้เป็นสีดำนะคะลูกค้าลูกค้าตกแต่งแบบไหนมอลลี่จัดให้ได้ทุกรุ่นนะคะ ด้านล่างตัวชายบันไดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะตัวนี้ก็แรปเป็นสีดำเช่นกันนะคะ มาด้านหลังกันบ้างนะคะ roll bar นะคะด้านหลังสีดำเช่นกันนะคะคันนี้นะคะต้องบอกว่าหล่อมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในเล็กน้อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ และตอนนี้นะคะมนก็อยู่ที่สถานที่นี้เลยนะคะ เป็นสถานที่ที่เราเดินทางไปแล้วผ่านเขาพอดีนะคะ สถานที่นี้ท่องเที่ยวสวยงามมากๆนะคะ นั่นก็คือ นะคะ ร้านตอไม้นั่นเองสามารถที่จะเข้าไปทานอาหารหรือว่านะคะถ่ายรูปสวยๆงามๆได้นะคะเอาละค่ะมนฝากไว้นะคะสำหรับรถคันนี้ Wildtrak ขับ สี่คูณสอง นะคะ โปรโมชั่นนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งตามนี้ได้เลยนะคะ สนใจนะคะทักหามนได้เลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า ห้า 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 นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ